จันดีเบิกฟ้าครับ
3 2 1 ไป
ไป เก่งพอ ไป สุดยอดเลย
ไปได้
แล้ว
20 50
โอ้ยสุดยอดเลย
ไปได้ครับจันดีเบิกฟ้า
จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับจึงจับนะครับ จึงจับ ทุกอย่างสมบูรณ์
เนี่ย
อย่างสมบูรณ์แต่เหลียวไม่เห็นโอ้ย
ตัวใหญ่นะสมาชิกตัวใหญ่
ผมลงมาพี่บ่พ่อพี่โอ้พ่อพี่ล่ะ พี่ พุ่งพุ่งมาพี่ล่ะ แล้วก็สูงอยู่ดอก
เนี่ย
ได้มากได้สำเร็จโปรดติดตาม